ห้าเรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าหญิง Moana ค่ะ ข้อแรกนะคะ เจ้าหญิง Moana เนี่ยเขาเป็นดิสนีย์ princess คนแรกนะคะ ที่เป็นชาวโพลินีเซียนค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ชาวโพลินีเซียนคนแรกของดิสนีย์นะคะ เพราะว่าคนแรกเนี่ยก็คือลีโลแล้วก็นานี่นั่นเองค่ะ และข้อที่สองนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเล่าแต่เรื่องของเมาอีเพียงคนเดียวค่ะ โดยอิงจากตำนานของโปลินีเซียนะคะ แต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาก็ได้ไปเที่ยวโปลินีเซียค่ะ แล้วก็ได้เห็นหญิงสาวชาวเกาะนะคะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา เลยได้สร้างตัวละครที่ชื่อ Moana นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ Moana กับเมาอีเนี่ยจริงๆแล้วดิสนีย์เขาตั้งใจจะสร้างมาให้เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้เน้นในเรื่องของความรักชู้สาวค่ะ แต่ว่าเน้นในเรื่องของมิตรภาพที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ทีมงานเนี่ยเขาก็ได้สนใจแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ ท้องฟ้าต่างๆค่ะ แล้วก็รวมถึงรายละเอียดของการแต่งกายด้วยนะคะว่าต้องใช้วัสดุอะไรนะคะ เพราะต้องการให้เรื่องนี้เนี่ยมันสมจริงมากที่สุดค่ะ และข้อที่ห้านะคะ เนื่องจากว่าเจ้าหญิง Moana เนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่ต้องอยู่ในท้องทะเลเยอะมากๆเลยค่ะ ทางทีมงานนะคะ เหล่า animator ทั้งหลายนะคะ ก็รับอาสาสมัครค่ะ เพื่อที่ว่าหาคนที่มีเส้นผมเหมือน Moana นะคะ แล้วก็ทำการจุ่มน้ำลูบผมค่ะ เพื่อให้การทำแอนิเมชันเนี้ยสมจริงที่สุดค่ะ สมกับเป็นดิสนีย์เลยว่าไหมคะ ที่ชอบลงรายละเอียดแล้วก็เก็บงานได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบข้อไหนกันบ้างคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ วันนี้เนยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย